Black Hand นะครับผม Chase จาก Lantern Legacy นะตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของฝั่ง Black Lantern Corps นั่นเองนะครับตัวนี้ ครับผมไปดูความสามารถกันครับ ติดตัวนะครับก็คือมี Leadership Steel แล้วก็ Free Action สร้าง Grave Hindering Terrain ขอเรียกว่าสุสานแล้วกันนะครับผม สร้างสุสานขึ้นมาใน range ของเขานะครับและถ้าเกิดว่ามีตัวละครถูก KO มาตั้งแต่ turn ที่แล้วของเรานะครับก็จะสร้างได้2ไม่นับว่าตัวฝั่งเราอยู่นะฝั่งเขาก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับ ทีนี้ไอสุสานมันทำอะไรได้นะครับผมความสามารถของเขาอีกอย่างหนึ่งครับก็คือบอกไว้ว่าตัวละครของฝั่งตรงข้ามนะครับที่อยู่ในระยะ4ช่องของสุสานเนี่ยก็จะถูก modify defense -1 นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวละครของฝั่งตรงข้ามมาทำลายสุสานเนี่ย ก็จะโดน1 unavoid damage ด้วยนะครับผมก็คือครบจบในตัวเลยนะครับผมสร้างสุสานได้ใช้สุสานได้และถ้าเกิดมาพังสุสานเนี่ยก็เอา damage ไปด้วยนะครับผมส่วนโล่ติดตัวก็เป็น Invisible กับ Mastermind แล้วก็มี Cosmic Energy นะครับถ้าอื่นก็ตามนี้เลยนะครับผม ถ้าเอามาเล่นนะครับผมถ้าเล่นที่แต้มเต็มก็มี Perfect นะครับหรือถ้าอยากได้เอาวิก็มาเล่นที่70แต้มก็ได้นะครับผมถ้าตีก็แยกกันไปนะครับตีไกลก็มี Precision Strike ชาร์จมาก็มีเบรกคอแฟงให้นะครับผมส่วนโล่เนี่ยเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับตั้งแต่โล่กรอบหรือว่ามาเป็นตัวของโล่ที่เป็นImpervious นะครับ ก็เลือกเล่นได้นะครับผมแต้มไหนก็เก่งตัวนี้